จิตมวลรวมร่วมเชื่อคือเสก มโนมยรูปัง ทุกสิ่งรูปนาม ล้วนเกิดแค่จิต UFO จิตต่างดาวชั้นสูงก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาลนั่นล่ะครับ พุทธองค์กล่าวถึงจักรวาลพุทธเกษตรอื่นในไตรภูมิพระล่วง เป็นธรรมแห่งใบประดู่ป่านอกกำมือ โลกไม่ใช่บ้านของจิตวิญญาณของเรา ใครยึดขันธ์ห้า ว่าเป็นของจริงก็ทุกเมื่อนั้น ทุกธรรม ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ล้วนมีทั้งนามธรรมและรูปธรรมที่จับต้องได้ พิจารณาด้วยใจกว้างๆก็จะเข้าถึงเอง ทำไมข่าวโลกยุคใหม่ยุคทอง ต้องมาช่วงเวลานี้ด้วยเล่า ข่าวว่าจะมี UFO จิตต่างดาวชั้นสูง กำลังจะมาช่วยยกระดับจิต ให้เราเปลี่ยนถ่ายสู่ยุคทองแห่งพระศรีอานสากล มิติห้าร่วมกัน พลังแห่งความเชื่อคือพลังกรรมแห่ง จิตปัจจุบันที่จะเสกเรื่องราวได้ถึง 80-90% ชะตากำหนดเราแค่ 10-20% เท่านั้นเอง เมื่อเราเชื่อจนลงสู่จิตใต้สำนึกเมื่อไหร่ กระบวนการเสกจากนามธรรมก็จะเสกให้เป็นรูปธรรมเป็นวัตถุจับต้องได้ ก็จะเริ่มขึ้นเมื่อนั้น เมื่อจิตมวลรวมรวมกันเชื่อจะเสกความมั่งคั่งดีงามขึ้นมา หรือเราจะร่วมเสกสงครามอวกาศฝ่ายมืดแสงดีล่ะ เชื่อว่าสิ่งดีงามทั้งมวลจะเกิดขึ้น มันก็แค่เชื่อไม่ได้เดือดร้อนใครนี่ เชื่อแล้วมันดีขึ้นจริงก็น่าเชื่ออยู่นะ เชื่อแล้วมันเกิดขึ้นจริง มันก็น่ายิ่งดี ไม่ใช่หรือ ก็เชื่อไปเถอะ เชื่อว่าตนจะมั่งคั่งสมบูรณ์ สุขนิรันดร์ มีแต่ความสุข แล้วมันไม่ดีหรือ และเมื่อคนทั้งโลกเชื่อไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะย้ายภูเขาเสกทุกสิ่งได้เลย หากเราสังเกตทั่วทั้งโลก แม้แต่ หนังช่วงนี้ก็กำลังทำสิ่งนี้อยู่เช่นเดียวกันคือ ยกระดับจิตมวลรวม ให้เชื่อไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง ยุคทองยุคใหม่จึงประกาศว่าต่อไป เราจะทำในสิ่งที่สุขที่อยากจะทำเอง ไม่จำเป็นต้องฝืนใจทำอะไร ที่ไม่ต้องการที่จะทำอีกต่อไป และพรนี้เราทุกคนก็ต้องการสิ่งนี้ไม่ใช่หรือ งั้นเรามาร่วมเชื่อและเสกสิ่งนี้ไปร่วมกันก็น่าจะยอดเยี่ยมนะ หรือเธอรู้สึกอย่างไร โดย นพ.อัศวะ วันที่ 21 เมษายน 2566